วันนี้ครูแหลมจะทำเนื้ออบชีสนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อส่วน ที่เขาเรียกว่าเนื้อลูกมะพร้าวนะครับ ก็จะเป็นเนื้อค่อนข้างเยอะ เนื้อล้วนๆ มีพังผืดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราต้องปาดออกนะครับ แล้วก็ พอเราเอาพวกเศษๆพังผืดออกนะครับ เราก็ต้องแล่เนื้อให้เป็นแผ่น หนาหน่อยนะครับ เนื้อตรงนี้จะเปื่อยอยู่แล้ว จะนุ่มอยู่แล้วนะครับ พอเดี๋ยว พอเราไปอบเนี่ยนะครับ ก็จะได้เนื้อชิ้นโตๆนะครับ ถ้าเป็นแผ่นใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะได้เนื้อชิ้นใหญ่ๆ เรามีรากผักชีนะครับ ใส่รากผักชีลงไปด้วย ก็ซอยให้ละเอียดนะครับ ก็เอาใส่หม้อนะครับ ใส่หม้อ เดี๋ยว ปรุงเครื่องปรุงแล้วก็เติมน้ำมันไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยจะเป็น ตัวทำ pressure เขานะครับ แล้วก็ใส่พริกไทยนะครับ ไม่ต้องเยอะมากเพราะมีเด็กๆทานด้วย ติดไฟนะครับตั้งไฟแล้วก็ปิดฝาหม้อ ก็ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงเองนะครับ เพราะว่าหม้อนี้จะกินมาก อย่าลืม มันจะมีตัวที่เป็นหัวจุกก็เสียบครับเสียบไปด้วยนะครับ ทิ้งได้เลยครับ ประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะครับ เราจะได้ยินเสียงแรงดัน ของไอน้ำนะครับ ก็รออีกสักห้านาทีแล้วก็ปิดได้เลย ปิดไฟนะครับ อีกสักหนึ่งนะครับ ให้มันด่างสักห้านาที พอ มันฟูมีเสียงเดือดแล้วใช่ไหมครับ ก็ปล่อยจนกว่าเสียงมันจะเงียบ แล้วก็ปล่อยมันเย็นนะครับ ก็จะได้เนื้อค่อนข้างเปื่อยเลยนะครับ เนี่ยคืออบเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็คือเอาเอาชีสใส่นะครับ อย่างเดียวง่ายมากๆเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาหั่น นะครับ มาหั่นแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาชีสใส่นะครับ ก็ใช้ชีสมอสซาเรลล่านะครับ เพราะว่ามันจะเหนียวเหนียวนะครับ มันจะยืดยืดออกมา กับก็ไว้ตรงกลางเหมือนแซนด์วิชนะครับ ง่ายๆมากๆ เนี่ยครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาเนื้ออีกชิ้นหนึ่ง นะครับ มาวางทับลงไป คล้ายๆแซนด์วิชนะครับ เพื่อให้ชีสอยู่ตรงกลาง แล้วด้านบนเวลามันโดนอบมันก็จะกริลหน่อย จะมีลักษณะไม่ไหม้หน่อย ข้างล่างก็จะนุ่มๆนะครับ แล้วก็หั่นนะครับ เพื่อจะได้เราได้ทานง่ายนะครับ แต่ที่เราได้มาคือน้ำสต๊อกนะครับ อันนี้อร่อยมาก แค่ตำ พริก ขี้หนูนะครับ แล้วบีบมะนาวลงไปก็โอ้โหอร่อยมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ทานแบบไทยๆเราเข้าเตาอบนะครับ
อ๋อกำลัง
ไฟ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ประมาณ สิบห้า นาที ก็ทานได้นะครับ นี่นะครับ ก็ สองร้อยห้าสิบ ไฟประมาณ เอ้ย เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ก็อบด้วยไฟ สองร้อยห้าสิบ ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันอร่อยแค่ไหนนะครับ นะฮะ แต่ทำง่ายมาก กลิ่นหอมใช้ได้ เป็นไงครับคุณแม่กิน
โอเคค่ะ ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ย
อื้อหือ เพื่อรอกินเนื้ออบชีสเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเรายกมาแล้วลองชิมกันดูนะ ก็จะแห้งๆ ข้างบนจะแห้งนะครับ ข้างล่างจะฉ่ำๆ มาแล้วครับ เชิญตักดูที่เจ้าของวันเกิดร้อนนะ ระวังอย่าไปโดนชามนะลูก ดูที่มันคำมันยืดไหม ร้อนร้อน อยากให้ให้ตักตรงชีสหน่อยค่ะลูก
ตักเลย
ลึกๆเออ เนื้อยืดยืด อือหือ
เออโอ้ย
โอ้โห
โห ร้อนไหม เออ พี่เพียรอาบแล้ว
ต้องถึงขนาดยืนเลยเหรอคุณ
โอ้ยืด อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ โอ้โห
เย้
กินไม่หยุดเลยครับ
พอใจยังไม่ให้ของขวัญนะ
โอ้โห ยืด อื้อหือ ครับ โอ้โห ดูดูพอใจดิคุณแม่ ถึงขนาดต้องยืน
โอ้โห ยังยืดยังไม่
<laughs>
อ๋อเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
คุณเบียร์ลืมวันเกิดน้องพอใจป่ะคะ เชิญที่ได้นะคะ
เอ้า อะไรสุดยอดเหรอลูก
อร่อยมากเลยค่ะ รอพี่เพียงก่อน